ว่าที่ว่าเปียกก็เปียกเลย โอ้ยยัง ปลายังนี่ อืมปลาตัวนี้ครับนี่ อุ้ยปลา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  ครับผมยังนี่ อุ้ยขั้นเบ็ดเปียกครับผมนี่ นี่ ถือมันอยู่เลยขั้นเบ็ด จุ่มครับตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ นี่ครับผม ขั้นเบ็ดยังเปียกมันหยอดอยู่นี่ นี่ครับนี่โอ้ นี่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 ครับผมนี่ อืม อู้ อู้หลังหนามีอาการนะครับเด้อ หลังตัวหนาห้านะครับ พวกงูพาดขึ้นเครื่องขั้นเบ็ด ครับผมพามายามเบ็ดครับ พามายามเบ็ดยามนี่เนาะตีตอนนี้ประมาณเที่ยงครับผม ผมใส่ไปมื้อเช้านะครับผมเบ็ดเบ็ดเงี้ยปูตอนใส่บริไทยนะครับเนาะมาลุ้นตอนยามกันแล้วเนาะครับเนาะไปลุ้นเลยครับผม ร่มไม่ไหวครับผมบรรยากาศเบ็ดเงี้ยปูเฮ้านี่ครับปู ครับ ปูนี่ตัวงามครับผม นี่เข่าทอครับพวกนี้ครับผม มองกลมก็มีมองทั้งกลมก็มีครับผมปุ่นน่ะ บรรยากาศนะครับเนาะ ตอนเที่ยงประมาณเที่ยงบ่ายโมงแล้วตอนนี้ ทุ่งนาก็เหลืองเต็มทองทุ่งนาแล้วครับตอนนี้ยังเขียวอยู่ อีกประมาณน่าจะประมาณพฤศจิกานะครับผมวันที่ห้าที่หกนี่ก็ได้เกี่ยวแล้วนะมูนี่ครับ นี่ครับผมเบ็ดผมใส่ไว้ในคลองนะครับ ลุ้นกันครับผมลุ้นเบิ้ง หมานบอ ครับผมหอนไม้แล้วครับนี่ คลองเขาสิใส่ไว้ ผมเมื่อใส่เมื่อเช้านี่ครับ ไปทางนี้น้ำไปทางนี้น้ำครับผม เดี๋ยวรุ่นไปทางนี้ก่อน นี่ไหน ลงไปโอ้ยกินดีเด้ครับตะเกาโอ้ยคือตายเนาะ ไปเงี้ยไหมครับ ตาย อืม คือบอกครับผม ช่วงนี้ก็ใช้เงี้ยปูแล้วครับผมหมาน ปลากินเงี้ยปูนะครับช่วงนี้ ช่วงเขาทอก ลมไม่ว่อยนะครับ บ่ร้อนครับผม บ่ตาย เป็นยังกี่นี่ซีรีอยู่แต่พี่ โอ้ยหลังนี้ร้อนครับผม อืม โอ้ป่าสมมติเนาะ หลายหลังเลยครับผมเพราะท่านได้จักตัวอยู่ครับ <laughs> เป็นช่วงนี้เนาะ ถ้าเข้าของหมาเนี่ยครับผมใส่ในข้องเนี่ย หลังเป็นสิงโกงนะครับเด้อหลังหนาวนี่ครับ หลัง หลังโกงๆเนี่ย คือบ่ครับผมหลุดมั้งครับ กุ้งเด่นกุ้งดี ที่ดึงกับเป็นขั้น
มือใหม่แล้วก็
โอ้ย ดึงเขาไม่ดงในป่าเป็นสั้น อืม โอ้ของงานใหม่สิครับผม ของหักใหม่ครับโอ้มีหยังโอ้ย ว่าสิว่าเปียกก็เปียกเลย โอ้มีหยังวะ ปลาอีหยังนี่ อืมปลาตัวนี้ครับนี่ อุ้ยปลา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  อุ้ย ปลาตัวนี่นี่ครับผม อุ้ย
อื้อหื
นี่ครับ
อ
อืม อ่าทู ของแท้ตัวนี้ครับผมนี่
ตายบ่
อุ้ย เต็มมือหยะเลยครับ นาน
คุณดึงเข้าไปติ
ถึงครึ่งครับถึงครึ่งโอ้เน่แหละครับป่าครับ มันถึงมาหายใจพอได้ นี่ครับผมโอ้ยกำเต็มมือขาหยะเลย พูดนะ อ้วนดีครับ หัวสวยมีลิ้นเลยครับผม โอ้ย นี่ครับผม อ่อนเอแหล่ละครับปลา ครับ ตัวงามเลย โอ้ยหนึ่งแต้มแล้วครับผม โอ้ยคุ้มแล้วครับ นั่น มันเป็นของงาใหม่ครับยุ่งเลือกคุณ โอ้ยเปียก เงียบไม่ไหมครับผม ผมมันที่คักแล้วผมว่าลมไม่ไหวครับผมคือขนาดนี้ครับบรรยากาศใส่เบ็ด เงี้ยไอ้ เงี้ยปูหน่อยเขาเนี่ย ในลำคลอง พอปีที่แล้วผมใส่นี่หมาเนี่ยครับ ในคลองนี่ ปีที่แล้วช่วงนี้ละ พอป่ามันลงมาจากไหหน้าครับผม ลมว่อยๆเนี่ยครับพอน้ำไหหน้าตอนนี้บกหมดแล้วครับผมมันเป่งมาแล้ว ปลาสิไหลลงมานี่ละ ใส่ไม่ไม่ครับผมใส่หมองเก้านี่ละ ไปเก็บมาหน่อยนึง ให้ได้ลงไปเศร้าเบิ่งครับผมดีนะบ่ดึงอ่ะ <laughs> อ่ะครับผมเดี๋ยวต่อครับ นี่คือตายเนาะเป็นยังไงเนาะ เข้มมาก
ร้อนบ่
เออ ทั้งดอนก็มีตัวตายก็มีครับผม น้ำเข้มบ่คนปล่อยเป็นน้ำปุ๋ยลงมา ปลาบอดไล่พอครับผม เป็นปลาอย่างไงเนี่ย ปลาไหลปลาไหลไม้นี่ครับ เออทางกันดูโหดเนี่ย ไม่ตายตัวนี้ ไอ้เนี่ย เอออู้ เนี่ยก็ตายเมื่อครับผม โอ้จะตายยังไงครับ อู้หลังหนามีอาการนะครับเด้อ หลังข้างหน้าห้องนะครับ พวกงูพาดขึ้นถึงขั้นเบ็ดเลยอยู่บ่เนาะ หากพวกงูไอ้ต้นพวกงู ดูมันครับผม นี่คือบ่ติงมั้งหยัง อยู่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  อยู่ครับผมอยู่อยู่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนจะมาหยามตัวนี้ นี่ครับ อืม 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 นี่ครับ นี่ครับพวกบุ่งผ่านถึงเครื่องเลย ใช่หรอตัวเพิ่น อืมอืม งามๆนะครับผม นี่โอ้ย แต้มสองมาแล้วครับผม เกาะไปเลยครับนี่ครับ เกาะสวดมาเลย ดินคักดินเนี่ย ตัวแรกตายทำบานี่ ตายก็ว่าเป็นยังดีกูหลุด เสียงปลาบอนครับ ครับผมสองแต้มแล้วครับโอ้ยงามเลย ครับ ว่าส่วนมากเงี้ยจะตายนะครับเด้อ เข้มน้ำหม้อจังไหน เข้ม เป็นเป่งน้ำลงมาครับผม เป่งน้ำไม่น่าลงมาแล้วช่วงนี้ ผมบ่เอาน้ำไม่น่าแล้วตอนนี้ ผมบ่ต้องการน้ำแล้วเอาเปียกมาทางนี้หน่อยนึง มองนี่มันสิไหลลงหอดฝายครับเด้อ ห้องตรงนี้ ไหลลงฝายเลย งามหนาฝนปลาไฟก็ไหลขึ้นมา งามหนาหนาวหนาแรงปลาปลานี่ก็ไหลลงไปหาไฟบาดนี่ <laughs> เป็นเรื่องมันลัดทางมันครับผม สองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวสิ นะครับผมหลังสุดท้ายเฮ้า เจออยู่ นี่ปฏิกิริยายังเลยสุดท้ายก็ได้ เงี้ยเพิ่งตายพ่อ โอ้ยเฮียตายครับผม อู้ปลาบ่อน ปั๊บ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 อยู่ปลาตองว่ายังไงตองหน่อย ครับครับผม เรียบร้อยแล้วยามเบ็ดเฮารอบแรกเฮาได้สองแต้มครับผมนี่ แต้มที่สวยเลยนี่ครับ เราลุ้นอีกรอบหน้านะครับเนาะเดี๋ยวพามายามครับผม ไปเข้าแรงหมดแล้วครับผมพามายามครับ สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามมื้อเช้าจ้า
ยามเบ็ดครับผมเบ็ดเงี้ยปูเฮาใส่ไว้แต่ว่านนะครับผม รอบแรกเฮาได้สองตัวนะครับเนาะพอสิมายามเมื่อคืนนี่ครับบ่ได้มาครับผมมาลุ้นกันเธอเดียวแล้วครับผมตอนเช้าไป ลุ้นกันครับผม
กูเลยเนาะ
แม่นหาปลาไปแกงครับผม แกงเส้นน้ำผสมจะได้แกงบ่ครับผมไปคุณเมืองครับ กับบรรยากาศตอนเช้าครับผม เอาออกหัวโอ้ยงานมาครับผมอืม สิแก้ได้ครับเขาเห็นไหมครับ อืม ประมาณต้นเดือนนี่ละ แก้แล้ว มันไม้นะครับผม คุณมึงครับผม โอ้ยหลอนหลอนนะครับ ครั้งแรกก็หลอนครับผม โอ้ลมไม่ไหวครับผมเช้านี่ หนาวหรอวะ ลมฝนลมหนาวครับผม <laughs> ฝนหนาว โอ้ ครับผมลองนี่เป็นกล้องครับผม กล้องเหรียญไม่กล้องอยู่ที่ เขามากูม่องใจม่องครับผม นี่ครับผมหลังนี่ โอ้ยดินเลยครับ
อืม
อยู่บ่ทันละ อยู่เนาะ โอ้ยไปแล้วครับผม เห็นแต่หม่องมันครับ พันหยาพันยูไปซะแล้ว โอ้เสียดายดิ ของหยา นี่นะเด็ด เก็บปลดครับผม
หมานมาแล้วบ่
ท่านไหนตัวนี้ครับผมเช้านี่ เนี่ยตายเมื่อ เข้มนำครับผมเขาเพ่งนำลงมาทุกวัน จ้าตัว หนาคือเป็นสีโกงโกงโกงเหรียญโกงหลี สายตึงๆครับ โอ้ ยังร้อนครับผมหลังนี่ โอ้ ย
หื
ของแท้ครับผมนี่
อ
โดนครับผมนี่ ตายครับ โอ้ยเป็นยังน้อยคือตายเนาะ ผมมีเนี่ยของหน้าค่าเลยครับผมถ้าตาย น้ำขอทองว่าครับผมนวดสมัครน้ำบ่ เฮ้ยเด็ก ไหวน้ำว่าเป็นบ่ป่าตัวนี้ นี่ครับ ตายครับผมตัวใหญ่นะครับผมนี่ นี่อุ้ยกำเต็มมือใหญ่เลยครับผม ตายก็เอาครับผม จากสีได้แกงสีได้เป็นปิ้งนะครับที่นี่ นะอุ้ย พวกของมันยั่งเลยครับผมแต่ว่าตาย ครับดูหลังต่อไปครับผม โอ้ยทางกับสั้นโหกโหกครับผม ผมมาล้างหน้าต้อข้างหน้าเพิ่งมาจริงๆครับลุ้นกันนะครับเด้อ ว่าของตาได้บ่โคตรล้างผม เห็น โอ้ ยังจะสีมือตกเท่านั้นครับนี่ <laughs> ป่าบอนครับผม ป่าแง่แล้วนี่ เดี๋ยวจะพามาใส่เบ็ดเนี่ยสีเดียนนี่ครับ ใส่ปลาดุกครับผมใส่ฟันอุ้ยกบ อุ้ยตกใจหมด ครับผมรุนน้ำกันครับนี่หลังหนาเท่านี้ละ เอ้ย โอ้โหหยา แมนบ่ แม่มันก็คือเป็นจริงๆหลังหลังหลังเดียนเนาะบ่เนาะ
อันนี้บ่
อยู่เงี้ยเงี้ยตัว หลังหลังหนาวดูคุณหลังหนาวคุณครับคุณ โอ้โหแมน คุณครับหลังหนาเข้าคุณนะ ผมว่าแม่นๆนั่นละนี่ นี่ครับหลังนี่
ขั้นเป็นเปียก
ขั้นเบ็ดเปียกๆครับผมนี่ นี่ ถือมันอยู่เลยขั้นเบ็ด อยู่นี่ครับตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ นี่ครับผม ขั้นเบ็ดยังเปียกมันหยอดอยู่นี่ นี่ครับนี่เห็นไหม นี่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 ครับผมนี่ อืม
อื้อหือ
อืม อืมใส่สวยแล้วครับผม นี่ โอ้ยกินลึกครับผม ถือคือว่าตัวตอนนี้ปุ๊ คุณนะ เรียกจนตีขาด โอ้ยกินลึกเลยครับ สบายใจได้กันกินลึกเนี่ย รีบเลย คืนเลย นี่ครับผม เรียบร้อยแล้ว ให้ยุบตายครับตัวนี้ครับผม สองแต้มแล้วครับเท่านี้ ไปดูน้ำต่อไปครับผม ท้ายเลยท้ายสุดแล้วนี่ครับผม มีอย่างครับผมแล้วสุดท้ายก็ได้ มิดซีรี เรียบร้อยแล้วครับผมยามเพชรสับนี่ครับ อืม อืมเป็นห้อยดินเลย โอ้ยห้อยดินห้อยดิน ใช่ใช่
ว่ามันเป็นกลมๆอยู่
อืม บูยูครับหลัง นี่ครับผลงานนะครับผม เอานี่ครับผมนี่ สองแต้มครับนี่ ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งเป็นครับผม ไข่ด้วยครับผม ใส่เป็นเงี้ยปูรอบนี่ คุ้มอยู่ครับ รอบที่แล้วเขาก็ได้สองตัวนะครับเนาะ คือว่าหมานพอดีอยากได้กินครับผมช่วงนี้ เงี้ยปูกับช่วงนี้นะครับเงี้ยปูเงี้ยขี้เดียน เดี๋ยวรอบหน้าผมจะว่าไปใส่เงี้ยขี้เดียนฟังผมครับ ไปฟังผมเลย ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวเราจะคลิปมันจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถามว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
พ้อกันใหม่จ้า
ลมไม่ไหวนะครับผมบ้านเฮาสิหนาวเลยเด้อครับ ขอบคุณสาหนากระถินนะครับด้วยนะครับผม